กิจกรรมความเพียร ห้า ครั้งที่ สามสิบ วันสุดท้าย ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Sawat Tasila รหัส หนึ่งหกเจ็ด ครับ บัดนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สามสิบ วันสุดท้าย ที่ข้าพเจ้านาย Sawat Tasila ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติ ระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ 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 Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังธัมพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัต ถุ ทุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังขันจะ อัตโคจตุนังสุ ทาวสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโคภควาสกเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังขันจะ ยันโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยยถาปินามพลวาปุริโสสมันชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตโค เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมมหาอิมัง ธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตรัตราภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุ สา รถีวาเนตานิขเหตวาอินทริยานิ รักขันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคิรังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมเมชา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโคอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกกิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายภูมิง ปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติเต อัตโคภควา ภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเว ทัสสุโลกธาตุโสเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังขันจะ เยปิเตภิกขเวเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสย ถาปิมยหังเอตระหิ อจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถาภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริขพรัง ปหิตาปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนาสาสุทาวิปัสสนมาลานิวิลา ภิโยปัญจสเตยัตตวาวเนกปิรวัตเว ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจาตปะปัมปะ มะกรุงสุตวาพุทธสาสาสนัง เอตัมปตุระหูญาณังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสานามัทสุงอเปเก นันตมัทธคุงทิสาสภาพุราอหุงตัญจะสพังอภิญญายาววคิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโส สัตต สหัสาวยคาภุมมากปิรัตวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายคานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาราคิตาติสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายคานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนะ วนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสาวินิเวสนัง พิโยนังสตาสหัสสังยัคขานังปะ ยิรูปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปะคาสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาทตารโทปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะมหาโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมนธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาหโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมนธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาหโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมนธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปะ สาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาหโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมนธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารโททักขิเนนะวิรุหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเว โรอุตรังทิสังจัตตารโอ เตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสา ทัตทัลลมานาทังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาคูวัญจานิกาสทา มายากุเตน ทุเวเกนทุวิภูจาวิภูตัวสหจันทโน กามเสโทจะกินนุคัน จินนุคันทุนิคันทุ จาปนาโทปมัญโยจะ เทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราราชาชโนสะโพ อาคูปัญจ สิโคเจวติมภารุสุริยวัชชาสาเอเตสจันเยจราชาโนคันธภาสห ราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูนาภาสนาคาเวสาลาสห ตัชกากัมพาลสตาราคูปายคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัทธาจา อาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหา นาโคโสปะคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสารันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุเวหายสาเทวนะ มัชฌปัตตาจิตตาราสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโรวาส วเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามะ หาพิสมาอสุราธานาเวคาสาเวปจิตติสุกิตติจะปหาราโทนมุกีสหสตัญจะภลิปุตตานังสพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาภาลิงเสนัง ราหุพัทธมะพัทธมุปะขมุงสมโยธานิ พัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโม จะสา จายสสะสหเมตตากรุณากายิกาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวสหลีจะสะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปานิสา เทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวะ อาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสตุสักโกปาคปุรินทโททัสสิเตทัสทากายาสะเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน มวนธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิการิวะ อาริธกาจาโรชาจาอุมาปุปานิภาสิโนวารุณา สหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคู อาคูวาสวเนสิโนทัสสิเตทัสทากายาสัพ เพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน มนธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมา คิทาปทุสิกา อาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวา สิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหารุณาอาคู เวคานาสาสหะ โอทาตะขยหาปะโมคา อาคูเทวา วิจักขณา สัทธามัตตาหาราคชามิสกาจายสัสสิโน ทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติ ทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมนธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจายสัสสิโนสัมพิตากา ลามเสฏฐาโชตินามาจาสวานิมมานรติโนอาคูอาทาคู ปารณิมิตาทเสเตทัสสะทกายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยสัสสิโนโมธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทธิเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนาคันชุงเยจันเยสถิสาสหะปวุทธชาติมกิลังโอคตินนมนัสสะ นมนาสวัง ทักเขโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมา ปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหกนัง สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวานัง สหัสพมโลกานังมหาพรหมาธิพิติทติอุป ปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโส ทเสเตท ทเส ทอิสราอาคู ปัจเจกวสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภมะเก มารเสนาภิกามิป ปัสสกันนหัสสะมันทิยังเอถคันหัตถพันธทะ ราเคนะพันธมัต ทุโวสมันตาปริวาเรธะ นาโวมุนจิตถโกจินังอิติตถะ มหาเสโนกันนะหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาอัจจะ สารังกตวานัเพระวังยถา ปาวุสโกเมโคธนยันโต สวิชุโกตถาโสปันปัจจุทาวัติ สังกุโทอาสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเนส สาวเกสสเนรเต มารเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วิตาราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตเห สาวกา เตชะเนสุนตาติ สาธุ สาธุ สาธุ